สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ใน ชิทแชท by Alina ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ คือ อี พี ที่สองเนาะ จาก อี พี ที่แล้วก็ห่างหายกันไปประมาณสักพักสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าเอ่อ เอลีน่ามีภารกิจในส่วนอื่นด้วย ทีเนี้ยครั้งที่แล้วอะค่ะ เราได้พูดถึงพลังงาน feminine ที่ขับเคลื่อนคู่ twin flame แต่ครั้งเนี้ยอ่ะฮะเป็นภาคต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะ เพราะว่า เอ่อ เอลีน่าได้เอ่ยถึงคำว่า พลังงาน เอ่อ พลังงาน feminine หรือพลังงาน ดี เอฟ นะคะ ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ วันนี้ก็จะเป็นในหัวข้อนี้นะคะว่าพลังงาน feminine ที่ได้รับบาดเจ็บ เป็นอย่างไรนะคะ ก็ต้องเกริ่นนิดนึงว่า เอลีน่าเนี่ยได้มีโอกาสอย่างที่บอกว่าได้มีโอกาส guideline ให้กับหลายๆคู่ นะคะที่เข้ามา อาสอบถาม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางฝั่ง feminine นะคะที่เข้ามาปรึกษานะคะในเรื่องของคู่รักนะคะ twin flame นะคะแล้วก็ จริงๆก็ไม่ได้เจาะจงเรื่องคู่รัก twin flame นะคะจริงๆก็คู่รักทั่วไปด้วย นะคะ ทีเนี้ยจากที่ทำการศึกษามาแล้วก็จากประสบการณ์เนาะ ก็ จะแบ่งได้เป็นประมาณ สี่ถึงห้า หัวข้อนะคะไม่เจาะจงแล้วกันไม่ตายตัวนะคะ ทีเนี้ยอ่าฮะเริ่มที่ พลังงาน feminine ที่ได้รับบาดเจ็บ นะคะ เริ่มจากข้อแรกเนาะ ส่วนใหญ่อะค่ะเราอะ มักจะยอมทำร้ายตัวเองเพื่อต้องการความรัก อืม แล้วก็ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะแต่จริงๆแล้วอะด้วยความที่ว่าบางทีอะ ด้วยความที่ เรารักคนคนหนึ่งมากนะคะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเรายอมเขาได้เราอยากให้เขามีความสุขนะคะบางครั้งอะค่ะเรายอมที่จะละทิ้งนะคะเหตุผลของความเป็นจริงนะคะแล้วก็ละทิ้งความสุขของตัวเองนะคะละทิ้ง ความต้องการของตัวเองที่แท้จริง แล้วมุ่งหวังว่าต้องทำยังไงก็ได้ให้เขามีความสุขเพราะอะไร เพราะคิดว่าการที่ทำให้เขามีความสุขเขาจะรักเรา นะคะบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นสิ่งที่เราต้องการนะคะฝืนใจตัวเองที่จะทำเพราะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นการทำร้ายตัวเราเองนะ ก็เลยทำให้มีความไม่เป็นตัวของตัวเองเกิดขึ้นนะคะฝืนใจตัวเองที่จะทำตามใจเขา นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไม่มีความเป็นตัวเองเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันทำได้ไม่นานนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขแบบถาวร เพราะความสุขมันก็จะแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ เช่นอย่างบางทีอ่ะ อือหือ เรา อ่า เรา เราอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ชอบนะคะ วิธีการแบบนี้นะคะ แต่เราก็ต้องตามใจเขานะคะ เพื่อที่จะทำให้เขามีความสุข แต่จริงๆแล้วนะคะ คนสองคนอยู่ด้วยกัน หรือใช้ชีวิตร่วมกัน หรือ จะอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็ต้องแบ่งปันความรู้สึกเนี้ยว่า เฮ้ย เอ่อ เรา เราไม่โอเคกับสิ่งนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดหนึ่งเลยเนี่ย อ่าฮะ เขาจะมองว่า เฮ้ย เราก็รักตัวเราเองเป็นเนาะ เราไม่ยอมให้เขามาทำร้ายความรู้สึกของเราเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่าเราต้องมีการเรียกว่าไง เคารพตัวเองนะคะ เป็นสิ่งสำคัญ อือฮึ แล้วมันทำอะไรล่ะ มันก็จะไปในขบวนการต่อไปที่ว่าเมื่อ อ่าฮะ เรา อ่าฮะ ยอมที่จะทำร้ายเพื่อที่จะต้องการความรักมาแล้วเนี่ย มันทำให้เราขาดความเป็นตัวของตัวเอง นะคะ มันไม่ใช่เป็นตัวของตัวเองเลยนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าเสแสร้งที่จะทำ เอาเป็นว่าสมมุติว่าไปทานอาหารกัน อืม ฉันไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยว แต่ฉันก็ต้องไป อ่าฮะ กับเธอ อะไรทำนองนี้ แล้วมันทำให้เราขาดความเป็นตัวตน อ่าฮะ ไป หรือฉันไม่ชอบออกไปเที่ยวกลางคืน อ่าฮะ แต่อีกฝั่งหนึ่งชอบออกไปเที่ยวกลางคืน นะคะ มันก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่ได้ เอ่อ ต้องตามใจเขา แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นตัวของเราเองเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเจอกันคนละครึ่งทางได้นะคะ อีกอย่างนึงเนี่ย อ่า การที่ถ้าสมมุติว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยค่ะ เขายังชอบสนุกสนานนะคะ ร่าเริง เอ่อ ไม่ใช่ร่าเริง คือสนุกสนานปาร์ตี้กับเพื่อนๆอยู่นะคะ อันเนี้ยเราก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ ส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมีก็คือมีสเปซต่อกันนะคะ คู่รักส่วนใหญ่นะคะ เราต้องมีพื้นที่ซึ่งกันและกันนะคะ แต่แบบประมาณพวกสกินชิพหรืออะไรพวกเนี้ย มันจะมีความสุขในช่วงแรกๆ แต่ว่าพอไปได้สักพักหนึ่งอะค่ะ มันจะมีเขาเรียกว่าความหนาแน่นของพลังงาน ที่มันไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนให้เป็นเซอร์เคิลได้ มันก็จะรู้สึกหนักจนเกินไป นะคะ เพราะอะไรอ่าฮะเพราะว่าพอทำให้ขาดความเป็นของตัวเองแล้วนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยเรียกร้องความรักและความสุขจากคนอื่น อืม อย่างบางทีอะค่ะอ่าฮะอย่างตอนนี้อย่างเอลีนาเนี่ยนะคะ ก็ มีความสัมพันธ์ที่เป็นในลักษณะของคู่ twin flame นะคะ เราไม่ได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ เราก็มี space ซึ่งกันและกันนะคะ และเราก็พูดคุยกันตามปกตินะคะ แล้วก็เราสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยก็คือ เอลีนาเนี่ยสามารถที่จะ self love นะคะ รักตัวเองได้ก็คือเรามีกิจกรรม เรามี สิ่งที่เราต้องทำในชีวิตนะคะ เราสร้างคุณค่า เราสร้าง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า potential เนาะในชีวิตของตัวเองอะให้เกิดขึ้นนะคะ ก็ เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองได้นะคะ ก็เลยไม่ค่อยอ่าฮะที่จะไปเรียกร้องอะไรจากเขามากนัก ซึ่งถามว่าเขาเองก็เช่นเดียวกัน เขาก็สามารถสร้างความสุขอ่าฮะให้กับตัวเองได้เช่นเดียวกัน แล้วบางคนบอกว่า เอ้า ในเมื่อถ้าต่างคนต่างมีความสุขแล้วอะ เราจะมาอยู่ด้วยกันทำไม เวลาที่คู่คนคู่หนึ่งอะค่ะ มันอยู่ด้วยกันแบบไม่โหยหา คือต่างคนต่างมันก็เต็มกันมาแล้วอะ มันจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ นอกเหนือจาก เอ่อ สิ่งที่เรามาเจอกันน่ะ มันเป็นเหมือนโบนัสมากกว่านะคะ มันจะยิ่งทำให้เรา fulfill นะคะ ในทุกๆครั้งที่มีการพบปะเจอกัน นะคะ ทีเนี้ย มันเราเรียกร้องเนาะ อ่า บางคนเนี่ยคือด้วยความที่พอไม่เป็นตัวของตัวเอง เราเรียกร้องความรักจากคนอื่น นะคะ มันก็เลยทำให้เหมือนกับทำนองว่า เราขาดอยู่ตลอดเวลา เอาจริงๆอ่ะ ถ้าเรามองในทางกลับกันนะ อ่าฮะ เวลาที่เราอยู่กับสภาวะกับคนที่ขาดอ่ะ มันเหนื่อย มันเป็นสภาวะของการที่ เราต้องไป fulfill เขาอยู่ตลอดเวลา นะคะ เราต้องให้ความสนใจเขาอยู่ตลอดเวลา จนมันทำให้อีกฝั่งนึงเนี่ย อาจจะเสียความเป็นตัวตนของเขาไป เพราะเขามัวแต่มาใส่ใจ อ่าฮะ ชีวิตเรา เขาก็ไม่มีโอกาสที่จะกลับไปใส่ใจชีวิตเขา นะคะ กลายเป็นว่าไปไปมามาไอ้ที่เขาฟูอยู่นั้นเขาก็ขาดด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้องมีความ balance ในพลังงาน นี้นะคะ ทีเนี้ย อ่าฮะ อย่างที่บอกอะค่ะ อยากได้แบบไหน อ่าฮะ ในทางกลับกันของสายพลังงานนะคะ อยากได้แบบไหนเราต้องทำตัวเองให้เป็นแบบนั้นก่อน อืม คือ เอลีน่าเคยเป็นนะคะ สมัยก่อนเนาะ ตอนที่ยังไม่ได้มาตื่นรู้อะฮะ แล้วก็เชื่อมต่อตัวตนภายในได้นะคะ ก็คิดว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยแบบ โอเคละ ฉันเติมตัวเองได้เต็ม เป็นคนที่ self love ได้ละ มีความสุขกับตัวเองได้แล้ว มันก็จริงนะอ่าฮะ เรา เราทำอะไรได้หลายๆอย่าง ด้วยตัวของเราเอง โดยที่เราไม่ได้พึ่งพาคนอื่น แต่มันกลายเป็นว่าลึกๆแล้วอะค่ะ เราโหยหา อืม เราโหยหา แล้วก็ มันมีปมบางอย่างที่มันยังเติมไม่เต็ม แล้วสิ่งหนึ่งอะค่ะ ในคู่ของความสัมพันธ์น่ะ เอลีน่ามีความรู้สึกว่าเกือบเอา อาตีซะว่าเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เกือบอาตีซะเกือบร้อยอย่างเงี้ย หลายๆคู่หรือหลายๆคนเนี่ยค่ะ มีปัญหาในเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก และความหึงหวง นะคะ อารมณ์ความรู้สึกความหึงหวงเนี่ย นะคะ มันเป็นอะไรที่ตัดยาก อืม ตัดยากเพราะอะไรอ่ะ เพราะแต่ละคนนะคะ มักเจอกับมาส่วนใหญ่เนาะ ส่วนใหญ่เลยจะเจอกับเหตุการณ์เหล่านี้เสมอ นะคะ ว่า เอ้ย คนที่อยู่ด้วย คนที่คบด้วย เขาไม่ได้มีเราคนเดียว เขาโกหกเราเลิกลากันเพราะมือที่สาม หรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ แต่ทั้งนั้นและทั้งเนี้ย สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเป็นเหมือนปมเล็กๆอะฮะ ที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของบุคคลนั้นๆเนี่ย ทีละเล็กทีละน้อย เพราะเอลิน่ามั่นใจว่าในตลอดหนึ่ง หนึ่งชีวิต ระยะเวลาหนึ่งชีวิตของคนคนหนึ่งอะนะ ต้องมีความรักเกินมากกว่าหนึ่งครั้ง นะคะ อย่างน้อย สองสาม ครั้งต้องมีนะคะ อาจจะมีผิดหวังบ้าง อาจจะมีสมหวังบ้าง หรืออาจจะมีเขาทิ้งเรา เราทิ้งเขาบ้างนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำให้ความรู้สึกตรงเนี้ยมันได้รับบาดเจ็บ มา นั้นเนี่ย อ่าฮะ ปมของอารมณ์ อ่าฮะ เหล่านี้ของความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ หรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรา จำไว้นะ พลัง เรา เราส่งพลังงานแบบไหนออกไปอะค่ะ เราจะดึงดูดพลังงานนั้นน่ะ อะฮะ เข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยขี้ เอ่อ เขาเรียกว่า ระแวง อ่า ระแวง ขี้หึง ขี้หวง กลัวว่าคนของตัวเองจะไปมีคนอื่น อ่าฮะ ให้รู้ไว้นะว่าคุณกำลังดึงดูดสภาวะเหล่านี้ให้กลับเข้ามาในวงจรของ อ่า ความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะ สิ่งเหล่านี้ก็คืออย่างที่บอกว่ามันเป็น มันเป็นกฎของแรงดึงดูดที่มันดึงดูดสภาวะเหล่านี้กลับเข้ามา ทีนี้ถามว่า เอ้า บางครั้งไม่คิด อ่าฮะ เราไว้ใจเขา อ่าฮะ แต่เขาก็ยังทำ นะคะ แต่เขาก็ยังทำ นั่นก็ นั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะคะว่า ถ้าคุณรักตัวเองมากพอนะคะ เมื่อรู้ว่าเขาทำ คุณจะเดินออกจากจุดนั้น โดยที่ไม่ทำร้ายตัวเองอีกต่อไป นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าฮะ ขบวนการเหล่านี้ค่ะ มันเป็นขบวนการของกระบวนการเนาะ ไม่ใช่ขบวน กระบวนการของพลังงาน feminine ที่ได้รับบาดเจ็บ มานะคะ มันก็จะแบบดึงดูดพลังงานที่เป็นในลักษณะแบบนี้เข้ามา อ่าฮะ อยู่ในชีวิต นะคะ เพราะนั้นถามว่าวิธีแก้หรือวิธีทำยังไงให้มันดีขึ้นทุกอย่างใช้เวลาค่ะ นะ มันไม่สามารถที่จะ อ่า เขาเรียกว่า สลายหายไปนะคะ ภายในเพียงเวลาแค่หนึ่งหรือสองวัน หรือหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนมันไม่สามารถที่จะทำได้ มันต้องเกิดจากการปรับความเข้าใจนะคะ เราปรับความเข้าใจในตัวเราก่อนว่าเราเราคาดหวังอะไรจากเขา อ่าฮะ เราขาดปมในเรื่องใด เช่น อ่า เรา เรา เรารู้สึกเราเติมเต็มตัวเองไหม อ่าฮะ เราโหยหาอะไรไหมนะคะ และการที่เราไม่ไว้อกไว้ใจเขาเนี่ย อ่าฮะ เป็นเพราะ อ่า อะไร เราก็ไปหาเหตุผลตรงนั้น ยกตัวอย่างความสัมพันธ์นะคะ กับคู่ของ อ่า เอลีนานะคะ ความสัมพันธ์ของคู่ของเอลีนาเนี่ย ด้วยความที่ผู้ต้องสงสัยของเอลีนาเนาะ อ่าฮะ มี มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นคู่ twin flame เพราะฉะนั้นคู่ twin flame เขาจะมีความคล้ายคลึงกันนะคะ ในเรื่องของความคิดนะคะ การส่งต่อพลังงานหรือการที่ถ่ายเทพลังงานเนี่ย มันจะถ่ายเทจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเหมือนลักษณะ infinity ทีนี้ด้วยความที่เอลีนาตื่นรู้ก่อน เพราะฉะนั้นพลังงานที่ถ่ายเทเนี่ยเอลีนาก็จะมีพลังงานความถี่ที่อาจจะสูงกว่าเขานะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่สูงเท่าเอลีนานะ ณ วันนี้ค่ะ อ่าฮะ พลังงานเขาอาจจะยังไม่ได้ตื่นรู้มากพอ นะคะ เขาก็อาจอย่างสมมุติว่าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราไว้ใจตัวเองนะ เราซื่อสัตย์กับตัวเอง และเราเป็นคนแบบเนี้ย ในเมื่อเราซื่อสัตย์กับตัวเอง และเราไว้ใจตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย พลังงานเหล่านี้ค่ะ มันจะส่งต่อหาเขาโดยอัตโนมัติ นะคะ เอลีนาไม่มีความระแวง มันอาจจะมีบ้างนะคะ ในฐานะผู้หญิงมิติสาม เพราะว่ายังอยู่ในโลกของมิติสามเนาะ มันก็ยังจะต้องมีกันบ้าง แต่ทั้งนั้นและทั้งเนี้ย ส่วนใหญ่เลยอะค่ะ เราจะทำงานภายในนะคะ แล้วเรามีความรู้สึกว่า อะไรก็แล้วแต่เราไม่มีเงื่อนไข เพราะถ้าวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้เลือกที่จะอยู่ตรงนี้ ไม่ได้เลือกที่จะทำภารกิจกับเราหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนั้นคือสิ่งที่เขาได้เลือกแล้ว เราเคารพการตัดสินใจของเขานะคะ ส่วนเราเนี่ย เรามี เรารู้แล้วว่าเรามา เราทำ เรามาทำหน้าที่อะไรนะคะ เราเชื่อมต่อตัวตนภายใน แล้วเรารู้ว่าเรามีภารกิจที่จะต้องทำอะไร นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำ ส่วนเรื่องของปัจจัยอื่นๆนะคะ มันจะหมุนเวียนไปตามพลังงานที่ขยับละเอียดขึ้นสูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก เขาเรียกว่าอะไรอะ จากการ เขาเรียกว่าเหมือนผลลัพธ์เนาะ หรือ หรือ หรือจากสิ่งที่เอลิน่ากระทำเนี่ย มันทำให้ เขาอ่าฮะมีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ เอลิน่าไม่เคยที่จะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยนะคะ แต่ว่ามี เอ่อ เขาเรียกว่าลดทอนความรู้สึกตรงนี้ลงไปได้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วเมื่อวันหนึ่งคุณมีความรู้สึกเบาโล่งโปร่งสบาย เนาะ นะคะ คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณ อยู่ในจุดไหนในความสัมพันธ์กับ ผู้ต้องสงสัยทวินเฟลมคนนี้ได้เสมอเลยนะคะ เพราะว่า เราเป็นทุกความสัมพันธ์กันนะคะ ทีเนี้ยอ่าฮะก็ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งเนาะ อือฮึ เมื่ออ่าฮะพลังงานของเราเนี่ยอ่าฮะได้รับการเยียวยาอ่าเหมือนอย่างที่เอลีน่าบอกว่าเฮ้ยเรากลับไปดูปมเราซิว่ามีอะไรไหมเรากลับไปแก้ไขไม่ได้กลับไปแก้ไขนะกลับไปให้อภัย กลับไปให้อภัยตัวตนของเราในอดีต บุคคลที่ทำร้ายเราสถานการณ์ตรงนั้นนะคะแล้วทำความเข้าใจ อภัยทั้งตัวตนเราอภัยทั้งคนที่กระทำกับเราขอบคุณกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้เราได้เรียนรู้ นะคะพอเราวางจิตแบบนี้ปุ๊บเนี่ย บางถามว่าทำครั้งเดียวเหรอคะเอลีนาไม่ได้ทำครั้งเดียวค่ะทำหลายๆครั้งเลยนะคะเอลีน่าทำอยู่หลายครั้งนะคะทบทวนบทเรียนเก่าๆทบทวนประสบการณ์เก่าๆนะคะ ดำดิ่งกลับไปนะคะในห้วงความรู้สึกตอนนั้นนะคะหลายๆห้วงความรู้สึกแล้วให้อภัย อย่างที่บอกอะค่ะกว่าเราจะเดินทางผ่านมาจนถึงทุกวันนี้บางทีอะค่ะด้วยสถานการณ์ของเวลาตอนนั้นเนี่ยเรายังเด็กเกินไปนะคะเราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนะคะหรือ อาจจะคิดไม่ถึงนะคะทบทวนยังไม่ได้คึกคะนองไปกับการใช้ชีวิตในแบบที่ อืม เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ตื่นรู้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นก็เป็นไปได้ หรือปมในวัยเด็กนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย ส่วนใหญ่เลยอะปมต่างๆเหล่านี้นะคะ มาจาก ครอบครัวนะ คุณพ่อคุณแม่ ที่ท่านอาจจะไม่พร้อมในบางเรื่องบางราวนะคะ สภาวะทางสังคม สภาวะทางด้านการเงินการงานนะคะ หรือสภาวะสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ ทำให้หลายๆคนต้องเจอกับความผิดหวังในชีวิตนะคะ เจอบทเรียนที่รุนแรงนะคะ อุบัติเหตุ การสูญเสียนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยกระทบนะคะ เขาเรียกกระทบจิตวิญญาณเราหมดนะคะ แต่เพียงแต่ว่า มันจะมีผลในระยะยาว ทีนี้อย่างที่บอกอะค่ะ กว่าเราจะ เขาเรียกว่า ตื่นรู้อะฮะ เพื่อกลับมาซ่อมแซม กลับมาเข้าสู่ขบวนการนะคะ จิตเดิมแท้ของเราเนี่ย บางคนใช้เวลานานนะคะ เอลีนาใช้เวลาเอาเป็นว่า เกือบครึ่งชีวิตนะคะ จนวันหนึ่งนะคะ อ่า Higher Self บอกว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่เธอจะฟังฉันบ้าง เพราะไอ้ครึ่งชีวิตที่เธอเนี่ยใช้มาเนี่ย มัน มันก็ดู ดูลุ่มลุ่มดอนดอนอ่ะฮะ ที่เหลืออีกครึ่งชีวิตเนี่ยฟังเขาบ้างได้ไหม เอลีนาก็มีความรู้สึกว่า อืม ก็ลองดูนะคะ เพราะว่า หลังจากที่มีหลายๆบทเรียนที่เข้ามาแล้วเรา เอ่อ ปล่อยให้เขาเนี่ยได้ไกด์ไลน์เรานะคะ ไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นเนี่ย มันทำให้เอลีนาเข้าใจได้ว่า จริงๆแล้วอะมันไม่ได้ยากเลยนะคะ เราใส่ อัตตานะคะ ความคิดในแบบที่เป็น อัตตา อัตตาในแบบอีโก้นะคะ จนมากเกินไปนะคะ มันเลยทำให้เราสับสนในการตัดสินใจนะคะ แต่จริงๆแล้วว่าผลนะของผลลัพธ์อะ มันเหมือนกันทุกอย่างนะคะ แต่เพียงแต่ สุดท้ายเนี่ย ถ้าเราใช้ อีโก้มากเกินไปนะคะ หรืออัตตามากเกินไป มันกินเวลานาน นะคะ เพราะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยคือเราใช้ใจนะคะ เราฟังเสียงหัวใจเราเยอะๆ เราก็จะได้คำตอบจากในเสียงหัวใจ สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยคือความเชื่อต้องเกิด นะคะ ความเชื่อต้องเกิด เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือส่วนใหญ่เลยนะคะ ของพลังงาน feminine ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ มาจาก สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเอลีน่าก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังเดินเข้าสู่เส้นทางของการตื่นรู้นะคะ แล้วก็มีโอกาสเข้ามาได้มาฟังคลิปนี้นะคะ ว่าเฮ้ยถ้าเรารู้สึกว่าเราอยู่ใน สามสี่ หัวข้อเนี้ยที่เอลีน่าบอกมาเนี่ย เราปรับดีกว่านะคะ เราจะไม่จมอยู่กับใน สภาวะนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปถัดไปอะค่ะ อ่าฮะเราจะมาคุยในเรื่องอะไรกันอีก ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ทุกขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ